สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคิมนะคะสำหรับ EP 3 นี่นะคะ คิมก็ยังอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ซึ่งอยู่หมายเดิมนะคะ อยู่โซนเขาพระนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เวลา 15 นาฬิกาแล้วนะคะ คิมกับจ่อยก็ยังอยู่ที่หมายเดิมนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ยามเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ลมก็ไม่พัดแรงมากนะคะ ลมเบาๆนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ เวลา 15 นาฬิกานะคะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลมก็จะพัดเบาเบาๆบางๆนะคะ ก็จะมีไม่มีคลื่นนะคะ เหมือนเป็นแบบว่าลมพัดแบบประมาณนี้ ก็จะมีพี่ๆน้าๆนักตกปลานะคะ ก็มาตกปลากันเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ ด้านซ้ายมือของคิมนะคะ ก็นี่นะคะ ก็จะมีพี่ๆน้าๆน้องๆนักตกปลานะคะ มาตกปลาด้วยกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ นี่นะคะหมายตกปลาของคิมก็จะอยู่ที่เดิมนะคะ นี่นะคะที่เดิมเนี่ยโหนี่คิมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูนะคะ เสียงกระดิ่งดังแล้วนะคะ ก็จะมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยคิมเห็นแล้วนะคะ ดึงแรงมากเลยสายแบบคันแบบวิ่งเลยนะคะ อยู่นะคะนี่นะคะ อยู่นะคะ เวลา 15:05 น.นะคะ ก็จะได้อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คิมก็จะมาอัปเดตกันนะคะ ว่าคิมได้กี่แต้มแล้วนะคะ คิมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมนะคะ ว่าวันนี้เวลา 15 นาฬิกาแล้วนะคะ ว่าคิมได้ทั้งหมดกี่แต้มนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมช่องคิมกระจอย แฟมิลี่นะคะ คิมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คิมด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่นะคะ ด้านนู้นก็จะมีนักตกปลาน้องๆนะคะ ก็ปลาก็เข้าอยู่นะคะ เดี๋ยวคิมจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูว่าคิมได้กี่แต้มเลยนะคะ นะคะบรรยากาศยามเย็นก็จะ ประมาณนี้ นี่นะครับคิมก็จะมาอัปเดต ให้ท่านผู้ชมดูครับณตอนนี้นะคะ จะได้กี่แต้มนะคะนะครับบรรยากาศน้ำใสมากเลย น้ำใสมากเลยนะคะนี่นะคะ เนี่ยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นี่นะคะคิมก็ นี่นะคะ ทั้งหมดได้เท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คิมจะพาท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆเลยนะคะ นะคะวันนี้ ตั้งแต่เช้าจนเวลา 15:05 น.นะคิมก็ได้ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วข้างๆก็ได้อีกหนึ่งแต้มแล้วนะคะนี่นะคะ พี่นานักตกปลานะคะเป็นปลาแปบนะคะ นี่นะคะคิมขออัปเดตนะคะ คิมขออนุญาตวางไว้ที่เดิมก่อนนะคะ
ไอ้หมากเบ็ดคู่อะซื้อมาหรือยักษ์เองพี่ หมากเบ็ดคู่ซื้อมาหรือยักษ์เอง ทำเองเหรอ
เนี่ยครับบรรยากาศโอ้โหน้ำใสมากเลยครับ วันนี้นะคะคลื่นก็จะประมาณนี้
ซื้อแต่ตะกร้อเปล่ามา
นะคะเราก็จะเห็นแบบน้ำใสๆนะคะนี่นะ ด้านซ้ายมือของคิมก็จะมีพี่ๆนะน้องๆนักตกปลานะคะมาตกกันนะคะวันนี้รู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกยินดีมากเลยนะคะ ด้านซ้ายมือนี้นะคะก็จะมีพี่ๆนะ นักตกปลาทุกท่านนะคะ มาตกด้วยกันบรรยากาศก็จะรู้สึกอบอุ่นมากๆนะคะ สำหรับตรงกลางนี้ก็จะมี ชาวบ้านนะคะทำการประมงอยู่นะคะน่าจะเป็น ลงอะไรสักอย่างเนี่ยคิมก็ไม่แน่ใจ ลงอวนลงข่ายอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคิมก็จะ ขออนุญาตพาขึ้นมาข้างบนก่อนนะคะ ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
เอาอีกแล้ว
โอ้เนี่ยครับ
โดด
พี่นักตกปลานะคะ ก็ตกปลาแปบนะคะรู้สึกว่าปลาแปบก็จะเข้าดีนะคะ จะมาลุ้นดูกันเข้าไหมนะคะ นี่นะคะเข้าแล้วนะคะปลาแปบตัวสวยๆนะคะ
ไซส์ดีมากเลยว่ะ
ของพี่ นะคะสุดยอดเลยหลุดนี่นะคะยังฟ้าได้นะคะ
มีแต่รุ่นนี้เลยนะรุ่น
<laughs> นี่นะ โอ้โหสุดยอดมาก
ไซส์ดีมากเลยไซส์กำลังสวยเลยนะ
ช่วงนี้กำลังเข้าแล้วเนาะช่วงนี้มันมาเป็นช่วงๆ
กำลังเข้าเลย
มาเป็นช่วงจริงๆเลยปลาแปบ สำหรับด้านขวามือของคิมนะคะ ก็จะมีพี่ๆนาๆนักตกปลาก็มาตกกันนะคะ แต่ ช่วงนู้นนะคะ เดี๋ยวคิมจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวคิมขออนุญาตใส่รองเท้าก่อนนะคะ รอสักครู่นะคะ พี่ๆนาๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิป ของคิมอยู่ในขณะนี้ก็ถ้านาๆพี่ๆนาๆท่านใดนะคะ ที่เคยมา ตกปลาหมายนี้นะคะคอมเมนต์กันมาได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คิมด้วยนะคะ นี่นะคิมก็ อัปเดตนะคะ น้ำที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยนะคะนี่นะคะ ระหว่างถนนข้างบนนะคะ แล้วก็น้ำเขื่อนป่าสักก็จะอยู่ ระดับนี้นะคะ ซึ่งเราจะเห็น คราบน้ำนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้น้ำจะขึ้นมาตรงคราบน้ำที่เราเห็นนะคะ ตอนนี้ก็ลงไประดับนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวคิมก็จะพา ท่านผู้ชมไปดู หมายตกปลาด้าน ขวามือของคิมนะคะ ด้านนี้นะคะหมายก็ยังว่างมีว่างอยู่นะคะ เนี่ยครับบรรยากาศดีมากมีร่มไม้ด้วยนะคะช่วงตอนเย็นก็จะมีร่มไม้ประมาณนี้นะคะ ให้เราอยู่ในร่มนะคะตก ปลาได้นะคะ วันนี้แบบน้ำใสมากจริงๆเลยนะคะนี่ น้ำใสเห็นตัวปลาเลยนะคะบรรยากาศ เวลา 15:09 น.นะคะตอนนี้ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โซนวัดเขาพระนะคะซึ่งจะอยู่เลยวัดเขาพระมาประมาณ300 เมตรได้นะคะ นี่น้ำก็จะลง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เนี่ยครับบรรยากาศดีมากเลยครับ ก็จะมีพี่ๆนะพี่ๆนาๆนักตกปลานะคะตกอยู่ บริเวณนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลย นี่นะคะคิมก็ แพนกล้องมาทางนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้ามาด้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้ามาด้านนี้ก็เราก็จะเห็นบนถนนนะคะแถบนี้ก็จะเป็นถนน แถบที่คิมยืนอยู่นะคะถ้าแถบนี้ก็จะเป็น เขื่อนป่าสักนี่ค่ะวิวสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทางคิมก็ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะชม บรรยากาศต่อนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นน้ำลงไป เยอะเหมือนกันนะคะนี่แหละครับกิ่งไม้ ที่เคยท่วมตอนนี้กิ่งไม้ ก็จะโผล่แล้วนะคะนี่นะคะกิ่งไม้โผล่แล้ว ซึ่งน้ำลงไปอีก ในระดับหนึ่งนะคะ บรรยากาศยามเย็นก็จะเป็นประมาณนี้ ท่านผู้ชมท่านใด ที่กำลังมองหาตกปลา มองหาพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะคิมก็ขอเชิญชวนนะคะมาเที่ยวมาตกปลาได้นะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่ง อยู่ตำบลหนองบัวอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะซึ่งที่คิมอยู่นี้ก็จะเป็นโซนเขาพระนะคะวัดเขาพระซึ่งจะเลยวัดเขาพระมาประมาณ300 เมตรนะคะ ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาได้นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านมะนาวหวานนะคะ โซนนู้นจะเป็นหมู่บ้านมะนาวหวานนะคะ เดี๋ยวคิมก็จะกลับไปดูหมาย ของคิมกระจ่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะคิมจะพาย้อน มานะคะ จะมีพี่อีกหนึ่งคนนะตกปลาแปบนะคะจะเป็นทุ่นลอยนะคะ ทุ่นลอยด้วยแล้วก็ ตกแบบ ตะกร้อนะคะ ใช้ตะกั่ว ทุ่นตะกั่วด้วยนะคะ เราก็จะมาลุ้นกันต่อนะคะ หมายของคิมก็จะอยู่ตรงนี้ มีเบ็ดแค่4คันนะคะ ซึ่งก็จะมี โอ้ลูกหมาดูลูกหมา ลูกหมาก็ ลูกหมาจะมานอนจะมาชอบมานอนด้วยนี่ดูนี่ ดูนี่นะครับลูกหมาชอบมานอนด้วย คิมให้ข้าวไปแล้วกินอิ่มแล้ว แสนรู้มากเลยลูกหมาเนี่ย ลูกหมาที่เกิดอยู่ตามเขื่อนป่าสักคิม เกิดริมตามป่าเนี่ยคิมให้ข้าว ดูความน่ารัก ของนางนี่ นางน่ารักมากเลยดูนี่ ดูนี่ กำลังซนเลยนะคะนี่ น้องหมาดูน้องหมานี่ วันนี้โอ้โหน้ำใสจริงๆนะ เพราะว่าคลื่นไม่แรง พอคลื่นไม่แรงแล้วก็ มันจะทำให้แบบคลื่นไม่ซัดน้ำน้ำก็จะไม่ขุ่น น้ำก็จะใสประมาณนี้เลยค่ะ ใช่ คันสีฟ้านะคะรู้สึกว่าคันสีฟ้าจะดึง2รอบแล้วนะคะ จะมาลุ้นกันนะคะ
เงียบไปแล้วอะ ต่อเฉย ต่อเฉย
ขนาดสีฟ้าไง
เออ
สามรอบเลย ลูกหมาดูดิ โอ้โห นี่ตะกายขึ้นมาดูนะ ดูนะดูนะขึ้นได้ไหมอึ๊บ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  โอ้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  นะครับบรรยากาศยามเย็น บรรยากาศดีมาก คิมก็อยู่ นี่นะร่มไม้ตรงนี้จะเป็นร่มไม้ ร่มมะขามเทศนะคะตรงนี้ น่าจะอยู่แล้วล่ะอันสีฟ้า ลองเอาขึ้นดิ
อยู่ต่อเฉย
น่าจะอยู่เพราะดึงสามครั้งแล้วอะ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่อยู่เบาๆ
เนี่ยค่ะ <laughs> ยังไม่อยู่นะคะ แค่ต่อเฉยๆนะคะ
กลับไปยังวันเนี้ย
น้ำใสจริงๆเลยวันนี้ โอ้โห น้ำใสมากเลยนะคะเนี่ย น้ำเย็นมากเลยค่ะนะ ท่านชมดู <laughs> น้ำเย็นมากๆเลยอะ นะคะด้านซ้ายด้านขวามือคิมก็จะมีพี่ๆนานานักตกปลาตกอยู่ แดง แดงอะไรกันล่ะ อะไรกันล่ะ เล่นอะไรกันลูก หืม หืม หืมเล่นอะไรกัน หืม หมาก็เล่นกันตามภาษาหมา สำหรับคลิปนี้นะคะคิมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ติดตามกันคลิป หน้านะคะ ติดตามกัน ชมต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ